E-reader ที่มีอยู่ในตลาดประเทศไทยเราที่มีตัวแทนจำหน่ายอยู่ในประเทศไทยเรานะคะ ปัจจุบันมีอยู่แค่ 2 ยี่ห้อนะคะ ก็คือ Boox นะคะกับ meebook ค่ะ ถึงแม้ว่าจะมีแค่ 2 ยี่ห้อนะคะ แต่รุ่นต่างๆที่เขาขายออกมาเนี่ยก็มีอยู่เยอะแยะมากมายเลยค่ะ ชื่อรุ่นต่างๆนะคะ การแบ่งจัดลักษณะกลุ่มอะไรเงี้ยเขาแบ่งตามขนาดหน้าจอค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าขนาดหน้าจอที่มีในประเทศเราตอนนี้เนี่ยมีขนาดหน้าจอเท่าไหร่กันบ้างนะคะ แล้วแต่ละขนาดเนี่ยจะเหมาะกับการใช้งานแบบไหนตามไปดูกันเลยค่ะ คลิปนี้เป็นคลิปที่เราคิดมาตลอดเลยนะคะว่าจะทำดีหรือเปล่านะ เพราะว่ารุ่นต่างๆของ ebook reader ในบ้านเราเนี่ยคือเปลี่ยนไปค่อนข้างเร็วเหมือนกันนะคะ มีแบบรุ่นใหม่ๆออกมาเรื่อยๆนะคะ แล้วก็พอมีรุ่นใหม่ออกมารุ่นเก่าเขาก็ discontinue นะ ไม่ได้ขายต่ออีกอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยคิดว่ามันจะได้ประโยชน์หรือเปล่านะคะ พอมาถึงตอนนี้ก็รุ่นต่างๆค่อนข้างนิ่งนะคะ ก็เลยถือโอกาสเรามาทำคลิปแบบนี้ดูนะคะ คิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์นะ อย่างน้อยก็แบบให้คน อย่างน้อยก็คือให้มือใหม่ได้มองออกนะคะว่าทั้งหมดทั้งมวลที่มีขายในประเทศเราตอนนี้มันมีรุ่นไหนบ้าง แล้วแต่ละรุ่นมันต่างกันยังไงอย่างนี้นะคะ ก็จะพูดแบบสั้นๆละกันไม่ลงลึกเปรียบเทียบแบบรายละเอียดมากมายนะ โอเคมา <laughs> ขออนุญาตเริ่มตั้งแต่หน้าจอที่เล็กที่สุดไปจนถึงหน้าจอที่ใหญ่ที่สุดแล้วกันนะคะ ในขนาดหน้าจอ 6 นิ้วเนี่ยทั้ง 2 เจ้าทั้ง Boox แล้วก็ meebook เนี่ยมีทั้ง2ยี่ห้อนี้เลยนะคะ ถัดไปก็เป็นขนาดหน้าจอ 6.13 นิ้วค่ะ รูปทรงขนาดประมาณมือถือ รูปทรงมือถือแบบนี้นะคะ ณ ตอนนี้ทุกวันนี้นะคะมีแต่ Boox เท่านั้นที่มีรุ่นทรงนี้นะคะ ต่อไปหน้าจอ 7 นิ้วค่ะ หน้าจอ 7 นิ้วก็มีทั้ง 2 ยี่ห้อเลยนะคะ หน้าจอ 7.8 นิ้วใหญ่ขึ้นมานิดนึงก็มีทั้ง 2 ยี่ห้อเหมือนกันค่ะ แล้วก็หน้าจอ 10.3 นิ้วก็มีทั้ง 2 ยี่ห้อเหมือนกัน แต่ว่าทางฝั่ง meebook เนี่ยเขาจะเป็นหน้าจอ 10 นิ้วเล็กลงมานิดหนึ่งนะคะ และสุดท้ายใหญ่ที่สุดนะคะก็คือหน้าจอ 13.3 นิ้วค่ะ อันนี้ก็มีเฉพาะ Boox นะคะทำความเข้าใจกันก่อนว่าสิ่งที่เป็นพื้นฐานของ e-reader ในยุคปัจจุบันนี้นะคะ ที่มันมีกันหมดทุกรุ่นทุกคนแล้วก็คือหน้าจอที่มันเป็นขาวดำereader เนี่ยทุกยี่ห้อนะคะ ทุกรุ่นเนี่ยพื้นฐานเลยก็จะเป็นสีขาวดำแต่จะมีรุ่นใหม่ๆที่เป็นหน้าจอสีขึ้นมานะคะ นอกนั้นก็มีอะไรอีก มีไฟหน้าพวก front light ต่างๆ ไฟหน้าสีขาวก็มีสีส้มก็มีกันทุกรุ่นเลยนะคะ มี บลูทูธทุกวันนี้ e-reader ทุกยี่ห้อมีบลูทูธมาให้ด้วยเรียบร้อยนะคะ สามารถบลูทูธกับ แป้นพิมพ์ก็ได้นะคะลำโพงเพื่อที่จะฟังเพลงก็ได้เหมือนกันค่ะ อันนี้คือเป็นแบบพื้นฐานเกือบทุกรุ่นแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็เลยจะไม่ได้ใส่รายละเอียดลงไปในคลิปนี้นะคะ แต่เราจะใส่ละเอียดในส่วนที่มันแตกต่างกันเป็นหลักมากกว่าเนาะอ่ะมาเริ่มกันที่หน้าจอขนาด 6 นิ้วกันก่อนค่ะ หน้าจอขนาด 6 นิ้วนะคะ ก็มีทั้ง Boox แล้วก็ meebook เลยนะคะ ใน Boox เนี่ยจะมีอยู่ 2 รุ่นค่ะ นั่นก็คือ Poke 5 กับ Poke 5 Lite ค่ะ Poke 5 6,490 บาท Poke 5 Lite 4,990 บาทนะคะ ทั้ง 2 รุ่นเนี่ยเครื่องในเนื้อในนี่คือเหมือนกันทุกอย่างเลยนะคะ แต่สิ่งที่ต่างกันก็คือความละเอียดของหน้าจอตัว Poke 5เนี่ยละเอียด 300 ppi ค่ะ แต่ว่า Poke 5 Lite นะคะอยู่ที่ 212 ppi ค่ะ นั่นเลยทำให้ Poke 5 Lite มีราคาที่ถูกกว่า Poke 5 ธรรมดาค่ะ โอเคมาดูที่ฝั่งของ meebook กันบ้างค่ะ meebook นะคะที่มีขนาดหน้าจอ 6 นิ้ว จะเป็นรุ่น M6 ค่ะ รุ่น M6 เนี่ยมีความละเอียดหน้าจออยู่ที่ 300 ppi นะคะ แล้วก็แรมนะคะ3 GB มีความจุตัวเครื่องอยู่ที่ 32 GB แล้วก็สามารถเพิ่ม SD card ได้นะคะ แล้วก็แบตเตอรี่เนี่ยมีความจุเยอะกว่าตัว Poke 5 Poke 5 Lite อยู่นิดหน่อยนะคะ ก็คือ 2,200 มิลลิแอมป์นะคะ ขนาดหน้าจอ 6 นิ้วเนี่ยค่ะ จริงๆเราไม่มีอยู่กับตัวนะ แต่ว่าแบบมันจะไซส์ประมาณนี้ประมาณฝ่ามือเรานี้เองนะคะ ก็เป็นไซส์ที่เบานะคะ เล็กถือสะดวกนะคะ ถือมือเดียวได้สบายๆเลยนะคะ ทั้ง 3 รุ่นนี้ก็เป็นหน้าจอขาวดำอยู่นะ หน้าจอเล็กๆแบบนี้นะคะ เหมาะกับการอ่าน EPUB นะคะ นิยายต่างๆที่เป็นไฟล์ EPUB แล้วก็เอกสารที่ตัวหนังสือไม่ใหญ่มาก แล้วก็ไม่ได้ต้องการการใช้สีนะคะ โอเค ไปที่ขนาดหน้าจอ 6.13 นิ้วค่ะ ทรงมือถือนะคะสำหรับทรงมือถือเนี่ยมีอยู่แค่เจ้าเดียวก็คือ Boox นะคะ แล้วก็เพิ่งออกกันมาใหม่ๆเลยประมาณเดือน 2 เดือนนี้เองนะคะ นั่นก็คือรุ่น Boox Palma นั่นเองค่ะ Boox Palma เนี่ยเป็นทรงขนาดมือถืออย่างนี้เลยนะคะ สามารถถือมือเดียวได้นะ ราคาเอาเรื่องอยู่นะคะ 19,900 บาทค่ะ ตัว Boox Palma เนี่ยยังคงเป็นจอขาวดำอยู่นะคะ แล้วก็ถึงแม้ว่าทรงมันจะเหมือนมือถือ แต่ก็ยังใส่ซิมไม่ได้นะคะก็ยังไม่ใช่มือถือซะทีเดียว ก็ยังคงเป็น device สำหรับการอ่านการเล่น Facebook การเล่นโซเชียลอะไรอย่างนี้ได้อยู่ แทนโทรศัพท์มือถือได้ แต่ยังไม่สามารถใส่ซิมที่จะโทรศัพท์จริงๆได้นะคะ โอเค Boox Palma ค่ะมียังคงเป็นจอขาวดำนะคะ ความละเอียดหน้าจอที่ 300 ppi ค่ะ มีแรม 6 GB นะคะ แล้วก็ความจุของเครื่องให้มาเยอะมาก 128 GB เลยนะคะ แล้วก็ยังสามารถใส่ SD card ได้ค่ะ แบตเตอรี่ 3,950 มิลลิแอมป์นะคะ ตัวเครื่องในของเขาที่ใช้ในการรันอุปกรณ์นะคะ ก็ CPU ของเขาเนี่ยก็ค่อนข้างจะอลังการงานสร้างนะคะ คือชื่อมันเว่อร์ๆเราก็ไม่ค่อยรู้จักมันหรอกนะ แต่เรารู้ว่าไอ้ตัวเนี้ยเครื่องในเนี่ยมันเป็นเครื่องในอันเดียวกันกับรุ่น Boox Tab Ultra ที่เราใช้อยู่เลยนะคะ นั่นหมายความว่าตัวเครื่องเล็กๆ จิ๋วๆเนี่ยประสิทธิภาพนะคะ ความทรงพลังมันค่อนข้างเยอะเลยนะคะ สามารถเล่นอินเทอร์เน็ตได้เล่นไถโซเชียลอ่านนิยายในบนเว็บ อ่านบทความบนเว็บได้เลยแบบลื่นๆไหลๆได้เลยค่ะอ๋อแล้วก็ตัว Palma เนี่ยมีกล้องหลังมาให้ด้วยนะคะ 16 ล้าน 16 ล้านพิกเซลนะคะ เอาไว้สำหรับสแกนเอกสารนะคะ จริงๆ รุ่น Boox Palma เนี่ยก็เป็นอีกอันหนึ่งที่เราอยากได้มากๆเลยค่ะ คือถ้าเขาสามารถใส่ซิมได้ เราก็คิดว่าอาจจะเอาไว้ใช้แทนโทรศัพท์มือถือด้วยก็ได้นะ น่าสนใจมากๆ มาต่อกันที่ขนาดหน้าจอ 7 นิ้วค่ะ ขนาดหน้าจอ 7 นิ้วเนี่ยมีทั้ง boox แล้วก็ meebook เลยนะคะ ตัว boox ยี่ห้อ boox นะคะมี 2 รุ่นค่ะ ก็คือ Page กับ Leaf 2 นะคะ ราคาต่างกันนิดหน่อยนะคะ ตัว Page เนี่ยราคา 9,990 บาท Leaf 2 นะคะ 8,490 บาทค่ะ Leaf 2 เนี่ยออกมาเมื่อปีที่แล้วเนาะ 2022 แล้วก็เป็นที่ฮือฮามาก เพราะว่าเป็นสีขาวนะคะ เป็น e-reader รุ่นแรก ๆ เลยที่มีสีขาวนะคะ เพราะฉะนั้นความแบบน่ารักตะมุตะมิของเขาเนี่ย พอมันเป็นสีขาวแล้วอ่ะมันสวยมันน่ารักนะคะ มันวางถ่ายรูปกับอะไรก็สวย <laughs> ก็เลยเป็นหนึ่งในเครื่องที่เราอยากจะครอบครองเหมือนกันนะคะ แต่ทุกวันนี้ก็ยังไม่ได้ซื้อนะอ่ะมาดูความแตกต่างค่ะ Page เนี่ยความละเอียดหน้าจออยู่ที่ 300 ppi นะคะ Leaf 2 ก็ 300 ppi เหมือนกันค่ะ แรมของ Page นะคะอยู่ที่3 GB ให้ความจุตัวเครื่องมาที่ 32 GB แล้วก็เพิ่ม SD card ได้นะคะ ในขณะที่ Leaf 2 เนี่ย ตัวแรมเขาจะน้อยกว่านิดหนึ่งนะคะ2 GB ค่ะ แต่ว่าตัวความจุเครื่อง 32 GB เท่ากัน แล้วก็บวก SD card ได้เหมือนกันค่ะ แบตเตอรี่ Page มีเยอะกว่านิดนึง 2,300 มิลลิแอมนะคะ ขณะที่ Leaf 2 อยู่ที่ 2,000 มิลลิแอมค่ะ ในฝั่ง meebook นะคะ หน้าจอ 7 นิ้วก็มีอีกรุ่นหนึ่งที่ฮอตฮิตเหมือนกันค่ะ นั่นก็คือ M7 นั่นเองค่ะ M7 เนี่ยมาในราคาที่น่ารักมาก ๆ เลยค่ะ 6,990 บาทเองค่ะ มาดูสเปคของเขาก่อน meebook เนี่ยมีความละเอียดหน้าจอ 300 ppi นะคะ แรม3กิกนะคะ ความจุเครื่อง 32 กิกะไบต์แล้วก็บวก SD card ได้เหมือนกันนะคะ แล้วก็ให้ความจุแบตเตอรี่มาถึง 2,900 มิลลิแอมด้วยนะคะ คุณสมบัติเทียบเท่ากับ boox เลยนะ แต่ว่าราคาเป็นมิตรกว่าเยอะมากๆนะคะ เป็นที่น่าสังเกตว่า e-reader ที่มีขนาดหน้าจอ 7 นิ้วนะคะ ทุกรุ่นที่มีในบ้านเราเนี่ย ทั้ง 3 รุ่นเนี่ยค่ะ ต่างก็มีปุ่มกดเปลี่ยนหน้าติดมาด้วยค่ะ ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเหตุผลคืออะไรนะคะ เราคิดเอาเองว่านะ ขนาดหน้าจอ 7 นิ้วเนี่ยน่าจะเป็นขนาดที่มันพอดีกับการถือแล้วก็กดเปลี่ยนหน้าไปด้วยนะคะ แล้วทำไม 6 นิ้วถึงไม่ติดมาด้วย เพราะมันเล็กเหมือนกันนะคะ อันนี้เราคิดเอาเองว่านะ ถ้าเอาไปติดในขนาด 6 นิ้วอ่ะ มันอาจจะไม่คุ้มกับการที่ คือตัวเครื่องขนาด 6 นิ้วเนี่ย สิ่งที่เขาต้องการกันก็คือความเบาเนาะ ความเล็กนะคะ แล้วก็ราคาที่มันไม่ได้แรงมากนะคะ ถ้าเราเอาปุ่มกดเปลี่ยนหน้าไปใส่ตรงนั้นด้วยเนี่ย มันอาจจะทำให้ราคามันเพิ่มขึ้นมาหน่อยกับน้ำหนักที่มันเพิ่มขึ้นมา มันก็เลยอาจจะไม่ได้แตกต่างจากรุ่นอื่นๆนัก คิดว่าเป็นอย่างนี้นะ หรือถ้าจะเอาไปใส่ในตัวหน้าจอที่มันใหญ่กว่านี้ค่ะ 7.8 นิ้ว 10 นิ้วอะไรเงี้ย มันก็อาจจะทำให้เพิ่มน้ำหนักมากขึ้นก็ได้ คนใช้อาจจะถือมือเดียวลำบากกว่าเดิมไปอีกนะคะ ก็เลยคิดว่านั่นอาจจะเป็นเหตุผลที่เขาเอามาใส่ในรุ่น 7 นิ้วเท่านั้น แล้วก็อาจจะเป็นเอกลักษณ์เฉพาะของ e-reader ในรุ่นนี้เท่านั้นด้วยนะคะ หน้าจอ 7 นิ้วเนี่ยเหมาะกับการใช้ทำอะไรบ้างนะคะ ได้หมดเลยค่ะ อ่านนิยายอ่านอะไรทั่วๆไปเนี่ยเราว่าได้เลยมังงะก็ได้นะคะ ถ้าตัวหนังสือมันไม่เล็กไม่เยอะจนเกินไปนะเราว่าก็โอเคเลยนะคะ แต่ว่าถ้าจะเอามาอ่านอะไรที่มันเร็วๆ เปลี่ยนเร็วๆ อย่างพวกอ่านในเว็บตูนเอยอ่านนิยายแชทเอยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ที่มันต้องใช้สีด้วยเนี่ยก็อาจจะไม่เหมาะนะคะ โอเค ไปกันที่หน้าจอ 7.8 นิ้วค่ะ หน้าจอ 7.8 นิ้วเนี่ยก็เป็นหน้าจอเป็นขนาดหน้าจอที่ฮิตฮอตนะขายดี เป็นอะไรที่เรามักจะแนะนำเสมอๆเลยนะคะ ถ้าเกิดว่าใครมาถามว่าอยากจะซื้อ ereader เครื่องแรกเนี่ยไม่รู้จะซื้อแบบไหนดีอะไรเงี้ย เราจะแนะนำหน้าจอ 7.8 นิ้วไปก่อนนะคะ เพราะว่ามันอเนกประสงค์ <laughs> มันจะใช้ทำอะไรก็ได้นะคะ ตอนนี้ที่มีในมือจะเป็นNova 3 นะคะซึ่งตอนนี้ก็ไม่ได้ผลิตแล้วนะคะ เนี่ยขนาดมันประมาณนี้ก็เป็นขนาดที่ universal เนาะจะใช้ทำอะไรก็ได้ อ่านการ์ตูนอ่านนิยาย เขียนโน้ตเป็นบันทึกก็ยังได้เลยนะคะ อ่าน PDF ก็ได้นะ ครอบคลุมอย่างนี้มากกว่านะ โอเค ขนาดหน้าจอ 7.8 นิ้วเนี่ยมีทั้งของ boox แล้วก็ meebook เลยนะคะ มาดูทางฝั่ง boox ก่อนนะ boox เนี่ยณตอนนี้นะคะที่เราไป search ดูนะคะ ในเว็บของ Hytexts เองที่เป็นตัวแทนจัดจำหน่าย boox นะคะ เหลืออยู่แค่รุ่นเดียวค่ะ ก็คือ Tab Mini C ค่ะ จริงๆแล้วอ่ะ boox มีรุ่นที่เป็นหน้าจอ 7.8 นิ้วอยู่เยอะนะคะ ก็คือพวกตระกูล Nova เนาะ Nova Nova 2 Nova 3 Nova 5อันนี้ขายในจีนบ้านเราไม่ได้เอามาขายนะคะ Nova Air อะไรเงี้ยค่ะ ก็ตระกูลเนี้ยก็จะเป็น e-reader ที่เป็นหน้าจอขาวดำนะคะ แล้วก็ขนาด 7.8 นิ้ว แต่ว่ามาถึงวันนี้เขาไม่มีขายในเว็บแล้วนะคะ ไม่แน่ใจว่าในแอปอื่นๆจะยังมีขายอยู่หรือเปล่านะคะนี้ต้องลองไปดูนะอ่ะมาพูดถึงเท่าที่มีอยู่ตอนนี้ก่อนนะคะ Boox Tab Mini C ค่ะBoox Tab Mini C เนี่ยเป็น e-reader ที่มีหน้าจอสีด้วยนะคะ ความละเอียดขาวดำของเขาอยู่ที่ 300 ppi แล้วก็ความเป็นสีของเขาอยู่ที่ 150 ppi นะคะ feel สีเนี่ยก็จะไม่ได้สดใสซาบซ่านะ จะออกแนวเป็นแบบหนังสือพิมพ์เป็นสีในหนังสือพิมพ์มากกว่านะคะ แรม4 กิกนะคะ ให้ความจุเครื่องมา 64 กิกะไบต์แต่ใส่ SD card เพิ่มไม่ได้ค่ะ แบตเตอรี่ให้มาอยู่ 5,000 มิลลิแอมป์นะคะ แล้วก็ CPU ข้างในเขาก็อลังการงานสร้างนะคะ สามารถเล่นอะไรลื่นๆไหลๆได้เลย ไถโซเชียลลื่นๆได้เลย อ่านในเว็บได้เลยค่ะ 16,990 บาทค่ะ ราคาแรงเอาเรื่องเลยนะคะอ่ะมาที่ฝั่ง meebook กันบ้างค่ะ ฝั่ง meebook เนี่ยตัวท็อปของเขาเลยนะคะ ท็อปที่แปลว่าขายดีที่สุดของเขาเลยนะคะ ก็คือ P78 Pro ค่ะ ราคาน่ารักมากๆนะคะ 8,990 บาท meebook P78 Pro เนี่ยเป็น e-reader ที่มีหน้าจอขาวดำนะคะ ยังไม่มีสีนะ ขาวดำ 300 ppi นะคะ แรม3 กิกนะคะ ให้ความจุเครื่องมาที่ 32 กิกะไบต์แล้วก็ใส่ SD card เพิ่มได้ค่ะ แบตเตอรี่ให้มาอยู่ที่ 3,200 มิลลิแอมป์นะคะ ตัว P78 Pro เนี่ยเราใช้อยู่ เราเคยใช้อะแล้วเราเคยรีวิวไว้แล้วด้วยนะคะ เป็น e-reader ที่คุ้มค่าคุ้มราคามาก ความจุแบตเตอรี่ 32 มิลลิแอมป์เนี่ยคือเราใช้ได้เป็นสัปดาห์เลยนะอ่ะถ้าเป็นขนาดหน้าจอ 7.8 นิ้วเนี่ยทั้ง 2 รุ่นนี้นะคะ มีปากกามาให้ด้วยนะคะ ก็เอาไว้โน้ต เอาไว้เขียนโน้ต เอาไว้จดบันทึกอะไรอย่างนี้ได้ด้วยนะคะ หน้าจอ 7.8 นิ้วเหมาะกับใครค่ะ เราคิดว่านะคะเหมาะกับทุกคนเลยค่ะ คนที่ อยากจะมี e-reader สักเครื่องหนึ่งไม่รู้จะเริ่มต้นจากเครื่องไหน อะไรยังไง หน้าจอ 7.8 นิ้วเหมาะนะคะ ครอบคลุมทำได้ทุกอย่างนะคะ น้ำหนักไม่น้อยเกินไปไม่มากเกินไปกำลังดีเลยค่ะอ่ะ ต่อไปขนาดหน้าจอ 10.3 นิ้วกันบ้างค่ะ ขนาดหน้าจอ 10.3 นิ้วเนี่ยก็คือใหญ่ขึ้นมาอีกนิดนึงนะคะ มีทั้ง boox แล้วก็meebook เลยค่ะ ไปดูที่ boox กันก่อนนะคะ อีกแล้วนะคะฝั่ง boox ตอนนี้เหลืออยู่แค่ 2 รุ่นค่ะ ที่มีขายในเว็บของ Hytexts นะ เหมือนไม่แน่ใจว่าแอปอื่นยังจะมีอยู่หรือเปล่านะคะ ตอนนี้ที่โชว์อยู่ในเว็บของ Hytexts มีแค่ 2 รุ่นเท่านั้นค่ะ ก็คือ Tab Ultra C Pro นะคะกับ Note Air 3C ค่ะ ทั้ง 2 รุ่นนี้นะคะก็เป็นหน้าจอสีนะคะดูที่ Tab Ultra C Pro ก่อนค่ะ Tab Ultra C Pro เนี่ยราคา 26,490 บาทนะคะ ความละเอียดหน้าจอขาวดำที่ 300 ppi นะคะ แล้วก็ความสีอยู่ที่ 150 ppi ค่ะ ให้แรมมา6 GB นะคะ ความจุเครื่อง 128 GB แล้วก็สามารถใส่ SD card เพิ่มได้นะคะเรามีอยู่เนี่ยค่ะก็เป็นรุ่น Boox Tab Ultra C นะคะ ก็เป็นรุ่นก่อนหน้า Ultra C Pro ที่ออกมาใหม่นี้นะคะ ความแตกต่างของ 2 รุ่นเนี่ยก็คือว่ารุ่นของเราเนี่ย น่าจะตัว CPU เนี่ยเราไม่มั่นใจเหมือนกันว่ามันอัปเกรดขึ้นไปกว่าเดิมยังไงนะคะ มีกล้องเหมือนกันนะคะ มีอ๋อแต่ว่าตัว Ultra C Pro เนี่ยเป็น Android 12 ค่ะ เป็น Android 12 นะคะ ตัว Ultra C ธรรมดาของเราเนี่ย Android 11 นะคะ แล้วก็ความจุแบตเตอรี่ของเรา ให้มาอยู่ 6,300 มิลลิแอมป์ค่ะ แต่ว่ารุ่นใหม่เนี่ย Ultra C Pro เนี่ยค่ะ ก็ให้มาอยู่ที่ เท่าไหร่เนี่ย 4,600 มิลลิแอมป์นะคะ อ๋อ แรมต่างกัน แรมเครื่องอันเก่าเนี่ย แรมรุ่นเก่าเนี่ย4กิกนะคะ แล้วก็แรมรุ่นใหม่เนี่ย6กิกะไบต์นะคะ เนี่ย ความแตกต่างของ 2 รุ่นนี้ก็คือพอสมควรเลยนะ <laughs> ก็แตกต่างกันเยอะอยู่นะคะ อ่ะ ต่อไปเป็น Note Air 3C นะคะ รุ่นก่อนหน้าที่จะเป็น Note Air 3C ก็เป็น Note Air 3 นะที่เป็นขาวดำนะคะ แต่ว่ารุ่นใหม่เนี่ยเขาออกมาใหม่เป็น Note Air 3C เพิ่มมาเป็นความจอสีเข้ามานะคะ ราคา 10,000 19,990 บาทนะคะ สำหรับ Note Air 3C เนี่ย Note Air 3C เนี่ยจะมีความที่ความCPU อะไรเนี่ยคือเหมือนตัวแท็บ Ultra C ของเราเลยนะคะ แต่ว่าให้ความจุเครื่องมาน้อยกว่าตัว Ultra C ของเรานะคะ ตัว Note Air 3C เนี่ยเขาให้มาอยู่ที่ 64 GB แล้วก็สามารถใส่ SD card เพิ่มได้ค่ะ ความจุแบตเตอรี่เนี่ยก็คือให้มาน้อยกว่านะคะ ก็คือ 3,700 มิลลิแอมป์นะคะ ทั้ง 2 รุ่นก็คือเขียนได้เขียนดีด้วยนะคะ มาในฝั่ง meebook กันบ้างค่ะสำหรับ meebook นะคะ ตัวหน้าจอ 10.3 นิ้วของเขานะคะ ก็คือ meebook P10 Pro Edition นะคะ ราคา 12,900 บาทนะคะ แล้วก็เป็นแบบขาวดำยังคงเป็นจอขาวดำนะคะ ความละเอียดหน้าจออยู่ที่ 200 ppi ค่ะ ให้แรมมา3 กิกนะคะ ความจุเครื่อง 64 GB แล้วก็ใส่ SD card ได้ แบตเตอรี่อยู่ที่ 3,900 มิลลิแอมป์ค่ะ ทั้ง 3 รุ่นนี้นะคะ ก็สามารถขีดเขียนได้ให้ปากกามาด้วยนะคะอ้อตัว boox เนี่ยให้ปากกามาด้วยรวมอยู่ในราคานี้เลยนะคะ แต่ว่าตัว meebook เนี่ยไม่มั่นใจเหมือนกันว่าปากกาต้องซื้อแยกหรือเปล่านะคะอันนี้เดี๋ยวไปเช็คกันดูเองนะ ขนาดหน้าจอ 10.3 นิ้วเหมาะกับใครนะคะ อันนี้เราว่าก็เหมาะกับคนที่อยากจะได้หน้าจอที่มันใหญ่ขึ้น ตอบแบบกำปั้นทุบดินไปไหมคือหน้าจอเวลามันใหญ่ขึ้นเนี่ยมันก็จะเห็นเต็มตามากขึ้นนะคะ แล้วก็โอเคแหละอาจจะพกพาไม่ค่อยสะดวกแต่ว่าคือเราอยากจะอ่านแบบไฟล์ PDF อะเราอยากเห็นการจัดเรียงหน้าของหนังสือเล่มนั้นอะไรอย่างเงี้ยหรืออยากจะเห็นสีอย่างเงี้ยค่ะ ก็น่าจะเหมาะเนาะแล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือคนที่ชอบการขีดเขียนการบันทึกนะคะ เพราะว่ารุ่นพวกนี้ที่ หน้าจอแบบใหญ่ขึ้นมาหน่อยอะเราคิดว่าคือไม่ได้คิดอะรู้สึกนะว่าการใช้หน้าจอใหญ่ในการโน้ตในการจดบันทึกเนี่ยมันสนุกมันสะดวกมันดีกว่าการเขียนบนอันเล็กๆเนี้ย คือจอ 7.8 นิ้วเนี่ยเรา แทบไม่ได้โน้ตเลยนะคะ เหตุผลเป็นเพราะว่ามันไม่ค่อยสบายอะถึงแม้ว่ามันจะขนาดเท่ากับตัวโฮโบนิชิแบบเล่มเล็กๆ A6 A5 อะไรเงี้ย อันนั้นก็เล็กนะ แต่ก็ยังเขียนสนุกกว่า ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเป็นเพราะความเป็นแบบอุปกรณ์ของเขาหรือเปล่า มันมีขอบอะไรเงี้ยค่ะ ก็เลยเป็นข้อจำกัดเขียนไม่ค่อยสนุกเท่าไหร่สำหรับเรานะ แต่สำหรับคนอื่นก็อาจจะแบบสนุกอยู่ เราอะมาโน้ตบนเนี่ยรู้สึกว่าแบบสนุกกว่ามากๆนะคะ ก็เลยสนุกกับการเขียนมากขึ้น ก็เลยคิดว่าก็อาจจะเหมาะกับคนที่อยากจะโน้ตเป็นหลักด้วยนะคะ ต่อไปไปกันที่ขนาดหน้าจอ 13.3 นิ้วค่ะ ไซส์ยักษ์บิ๊กบึ้มอย่างเงี้ยค่ะ ก็มีของ boox นะคะ meebook ไม่มีนะ boox เนี่ยชื่อว่ารุ่น Tab X ค่ะ ราคา 34,990 990 บาทนะคะ จอใหญ่ๆเนี่ยค่ะ มีความละเอียดหน้าจออยู่ที่ 207 ppi นะคะ ให้แรมมา6 กิก ความจุเครื่อง 128 กิกะไบต์ ใส่ SD card เพิ่มไม่ได้นะคะ แล้วก็ให้แบตเตอรี่มาอยู่ที่ 6,300 มิลลิแอมป์ค่ะ อันนี้ยังมีแค่ขาวดำยังไม่มีจอสีนะคะ Tab X แบบจอใหญ่ๆ 13 นิ้วเนี่ยก็น่าจะเหมาะกับคนที่ต้องการเป็นจอเสริมที่แบบเอาไว้วาง คืออ่านอยู่ที่บ้านอย่างเงี้ยค่ะ คือเรามองว่าพกพาค่อนข้างหนักอยู่เหมือนกันนะสำหรับตัวเนี้ย เอาไว้บ้านนอนอ่านหนังสือที่บ้านหรืออ่านอะไรที่มันใหญ่ๆเต็มตาอย่างเงี้ยค่ะ อาจจะเหมาะกับตัวนี้นะคะ โอเคค่ะ ทั้งนี้ทั้งนั้นทั้งหมดที่เราพูดมาเนี่ยมันก็เป็นแค่ความคิดเห็นของเราคนเดียวนะคะ คือจริงๆแล้วอะถ้าพูดถึงความพกได้ ความเบาสบาย ความ หน้าจอเล็กหน้าจอใหญ่จะอ่านอะไรยังไงได้ไหมอะไรเงี้ย มันเอาเข้าจริงแล้วนะ มันไม่มีกรอบนะคะ มันไม่ได้มีกำหนดตายตัวว่าหน้าจอเล็กแบบนี้นะ จะต้องใช้อ่านแบบ EPUB เท่านั้น อ่านมังงะไม่ได้อะไรเงี้ย ไม่ใช่ หน้าจอเล็กก็ยังอ่านมังงะได้อยู่นะคะ อยู่ที่ความพอใจของเรานะ หรือหน้าจอใหญ่ๆอย่างเงี้ย อยากจะได้ e-reader จอใหญ่ๆอย่างเงี้ย เอาไว้เขียนได้ด้วยอะไรเงี้ย แต่ก็กลัวเรื่องน้ำหนักเยอะพกพาไม่สะดวกเอาไปข้างนอกลำบากเงี้ย ไม่จริงค่ะ เพราะว่าใหญ่ขนาดนี้เราก็พกพานะคะ ใส่กระเป๋าไปทำงานทุกวัน ไปท่องเที่ยวก็เอาไป ขึ้นเครื่องก็เอาไปนะคะ แต่ยกเว้นว่าแบบไปแบบบุกตะลุยเข้าป่าเข้าดอยอะไรเงี้ย ก็เก็บไว้เอาตัวเล็กไปมากกว่าอะไรเงี้ย คือสิ่งที่ต้องการจะสื่อก็คือว่ามันไม่ได้มีกำหนดกฎเกณฑ์ว่าแบบไหนถูกแบบไหนผิดนะคะ ก็ให้ไปลองเองนะ ลองศึกษากันดูนะคะ เอาที่เราวันนี้ที่เราให้ไปเนี่ยมันก็เป็นแค่คร่าวๆเนาะ เป็นแค่แบบแบ่งเครื่องตามหน้าจอเท่านั้นนะคะส่วนข้างในลึกๆ เปรียบเทียบแต่ละรุ่นเนี่ยคุณก็เข้าไปดูกันอีกทีหนึ่งนะคะ เดี๋ยวเราจะให้เพจหรือเว็บไซต์ของ ตัวแทนขายอย่างเป็นทางการทั้ง2รุ่นเนี่ยไว้ใต้คลิปนี้ด้วยนะคะ ยังไงก็ไปลองศึกษาดูก่อนนะ เพราะว่าราคามันก็ไม่ใช่เล่นเลยนะคะ <laughs> สำหรับ e-reader นะ
มาแถมให้อีกนิดนึงค่ะสำหรับคนที่ซื้อ e-reader ไปแล้วนะคะ นานแล้ว มาแถมให้อีกนิดนึงค่ะสำหรับคนที่กำลังจะตัดสินใจซื้อ e-reader นะคะ คือจะมีบางคนที่อาจจะกังวลว่าถ้าเราซื้อตัวนั้นตัวนี้เนี่ยมันจะตกรุ่นเร็วหรือเปล่านะคะ เพราะว่ามันมีรุ่นใหม่ออกมาเรื่อยๆใช่ไหม รุ่นใหม่ที่มันออกมาเรื่อยๆก็มาพร้อมกับเทคโนโลยีที่มันพัฒนาไปเรื่อยๆนะคะ แต่ว่ารุ่นเก่าที่เราซื้อไปเนี่ยไม่ต้องกลัวมันจะตกรุ่นเลยค่ะ ใช้ได้ยาวๆเลยค่ะ ไม่เสียนะคะ ถ้าไม่ตกแตกอะไรซะก่อนนะ เพราะว่าอย่างเราเนี่ย Nova 3เนี่ยซื้อมาเป็น 2-3 ปีแล้วอะค่ะ ยังใช้ได้ดีอยู่เลยและดีมากๆนะคะ ถึงแม้ว่าจะเป็นเทคโนโลยีณตอนนั้นเงี้ยค่ะ ดังนั้นเนี่ยในการเลือกซื้อ e-reader เนี่ยไปดูกันให้ดีๆก่อนว่าความต้องการของเราจริงๆคืออะไร เราจะใช้อ่านหนังสืออย่างเดียวไหมจะใช้ทำอะไรอย่างอื่นมากกว่านั้นหรือเปล่าเงี้ยค่ะแต่ถ้าใครที่จะซื้อไว้อ่านหนังสืออย่างเดียวเนี่ยซื้อรุ่นถึงแม้ว่าจะไม่ใช่รุ่นที่เป็นรุ่นท็อปมากเงี้ยรุ่นที่ราคาถูกๆหน่อยค่ะก็ใช้ได้ยาวๆเหมือนกันค่ะ
โอเคค่ะหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์บ้างนะคะขอบคุณทุกคนที่อยู่ด้วยกันมาจนจบคลิปนะคะแล้วก็ถ้าอยากให้เราทำคลิปอะไรเกี่ยวกับ e-reader เพิ่มเติมก็บอกได้เลยนะคะเราไม่ใช่ผู้เชี่ยวชาญอะไรแต่ว่าให้คำแนะนำได้ในฐานะคนที่ใช้มาก่อนแค่นั้นเองค่ะโอเคค่ะไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ